ยังคงฮอตต่อเนื่องนะคะสำหรับแบมแบมค่ะครองอันดับที่1นะคะซุปตาฝ่ายชายนะคะที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทยนะคะรองลงมาจะเป็นไบรท์วชิรวิทย์นะคะอันดับที่3ค่ะเต้นชิตพลนะคะอันดับ4ค่ะบอยปกรณ์อันดับที่5มาริโอเมาเลอร์อันดับ6ค่ะวินเมธวินอันดับ7มาร์คปรินอันดับ8เซมจิรายุอันดับ9ค่ะดีเจพุทธพุทธิชัยและอันดับที่10เตตะวัน ไปกันต่อค่ะแบมแบมนะคะจะเป็น MC ในการไลฟ์ขายสินค้าและรีวิวสินค้าในหมวด K-Food ในงาน K-Expo Hallyu Festival 2021 ระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายนนี้ค่ะทาง Shopee Live นะคะผ่าน Shopee 4 ประเทศด้วยกันนะคะวันที่ 16 ค่ะฟิลิปปินส์วันที่ 17 นะคะมาเลเซียค่ะวันที่ 18 สิงคโปร์และวันที่ 19 นะคะเวียดนามค่ะ เรียกได้ว่างานชุกมากเลยนะคะสำหรับแบมแบมนะคะก็มารอติดตามชมกันนะคะคุณผู้ชมไปกันต่อค่ะ หลังจากที่แบมแบมค่ะไปป่วนอินสตาแกรมของยองแจนะคะที่ยองแจค่ะโพสต์รูปที่ไปร่วมงานอีเวนต์บูเบอรี่นะคะแบมแบมค่ะไปคอมเมนต์บอกว่าโอนแจนะคะส่วนยองแจเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาแล้วเรียบร้อยนะคะบอกว่า Hi แบมแจนะคะก็เรียกว่าแสบไม่แพ้กันนะคะเป็นการทักทายกันของแบมแจค่ะก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ อัปเดตแบมแบมเมื่อคืนนี้นะคะน้องก็มาไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมนะคะเพื่อพูดคุยกับแฟนๆนะคะเป็นการจอยไลฟ์นะคะที่แบมแบมค่ะสุ่มแฟนๆขึ้นมาพูดคุยกันนะคะมีพูดถึงคอนเสิร์ตที่ราชมังด้วยนะคะไปฟังเสียงแบมแบมกันค่ะ
คอนเสิร์ตแล้วบอกเอาคอนเสิร์ตโอเคได้ได้ <laughs> ราชมังเนาะผมยังไม่ทิ้งราชมังไปไหนครับ
ฟินกันต่อนะคะแบมแบมค่ะ reaction เพลง Last Breath ของพี่มาร์คด้วย
Back off a minute, I need to be alone just to breathe. I try to hold it, somehow it doesn't do anything. It's hopeless.
อือฮึ
You come around, I close my lips for you. You leave and I could finally live.
<laughs> Alright.